สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเทคนิคเจ๋งๆ ที่ Samsung ไม่เคยบอกสำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต Android ของ Samsung มาแนะนำกันครับ เทคนิคนี้รองรับเครื่องในรุ่นเก่าๆ จนถึงรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Samsung Galaxy S23 Ultra กันเลยครับ เทคนิคนี้มีมานานแล้วนะครับ แต่หลายคนก็ยังไม่เคยใช้และหลายคนก็ยังไม่รู้ เป็นเทคนิคที่มีประโยชน์และดีต่อใจจนอยากให้คู่แข่งทำตาม รับรองว่าเพื่อนๆต้องร้องว้าวกันเลย ตามปกติแล้วเวลาที่เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์บน Android ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือ Samsung Internet หลายๆ ครั้งเราแคปรูปเก็บไว้ในช่วงวันและเวลาต่างกัน เพื่อเก็บเอาไว้อ้างอิงหรือส่งให้เพื่อนๆ พอนานไปนานไปกลับมาเปิดดูรูปก็จำไม่ได้แล้วว่าเซฟมาจากเว็บไหนลิงก์อะไร แต่ Samsung คิดมาครบออกแบบระบบมาดีมากครับ เมื่อเราเปิดแอป Gallery ขึ้นมาเพื่อดูรูปที่เราแคปหน้าจอมาจากเว็บต่างๆ บนรูปที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นกรอบข้อความเล็กๆ ด้านล่าง เขียนว่าไปที่เว็บไซต์ แค่แตะกรอบข้อความนี้เราก็สามารถย้อนรอย เปิดลิงก์เว็บไซต์ที่เราแคปรูปได้ทันที ย้อนไปยังเว็บไซต์นั้นได้ง่ายๆ ดีต่อใจสุดๆเลยครับ แคปอะไรจากไหนเมื่อไหร่จำชื่อเว็บไม่ได้ไม่มีปัญหา แค่เปิดรูปแล้วแตะไปที่เว็บไซต์เพื่อเปิดลิงก์ต้นทางได้ง่ายๆทันที น่าใช้ดีต่อใจสุดๆ อย่างไรก็ตามวิธีนี้มีข้อจำกัดที่ถ้าเราย้ายเครื่อง ย้ายรูปไป ข้อมูลลิงก์นี้จะหายไปด้วยนะครับ ต้องเป็นรูปที่แคปใหม่เท่านั้น เพื่อนๆ อย่าลืมไปใช้ฟีเจอร์เล็กๆ แต่มีประโยชน์มากมายนี้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ